มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โฟกัส ขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งจากใจประชาชนที่รักประเทศไทย หนึ่งในดาราที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้น สาวโฟกัส จีระกุล ที่ล่าสุดนั้นนะคะเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความจากใจโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ ขอพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะคะ เราเติบโตมาในประเทศที่เคยชินกับคอร์รัปชัน ประเทศที่มียาเสพติดมากพอกับคนจน ประเทศที่ปลูกฝังคุณค่าของเงินมากกว่าความรู้ ประเทศที่สอนให้ประหยัดแต่คนไม่มีจะกิน ประเทศที่ชอบแจกเงินแต่ไม่สอนวิธีหาเงิน ประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทุกหย่อมหญ้า ประเทศที่เป็นเมืองพุทธ แต่ชอบที่จะเห็นคนฆ่ากันตายแต่รับไม่ได้กับการค้าประเวณี ประเทศที่ตำรวจทหารมองประชาชนเป็นศัตรู ประเทศที่ทหารมีอำนาจกว่าประชาชน ประเทศที่มียศแบ่งค่าความเป็นคน ประเทศที่เราเองเป็นได้แค่ฝุ่นใต้เท้า อยากถามผู้ใหญ่บางคนในฐานะเด็กรุ่นใหม่ ทำไมพวกเราถึงอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ทำไมต้องให้พวกเรายอมใช้ชีวิตแบบเดิม ทำไมไม่สนับสนุนเรา ทั้งๆที่พวกเราคืออนาคตของประเทศนี้ หนูไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องจะสำเร็จเมื่อไหร่ หนูไม่รู้ว่าผู้ใหญ่บางคนจะอยู่เห็นวันนั้นของพวกเราไหม แต่หนูมั่นใจว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องจากประชาชนที่รักประเทศไทย ไม่ต้องไล่ไปประเทศอื่น เราไม่ไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ